โอ้ โอ้ตะกี้อีกแล้ว
ตอนไหน มาตรงนี้ได้ไหมล่ะ
โอเค ทุกคนคือโอ้ไอ้ปื๊ด จะที่ไหนวะเนี่ยโอ้ โอ้ เบย เอาหน่อย โอ้ โอ้ โอ้ไอ้ปื๊ดโอ้ ไอ้ปื๊ด เออ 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 ผีเข้าสิงผีเข้าสิง ช่วยด้วย ไอ้ปื๊ด แม่มาตะนะ เชื่อไหมว่าฉันเป็นอมตะ อย่าหนีเข้าไป นี่ฉีดเลย แค่ตัวก็หักอะไรไม่ได้ละ ไม่เชื่อเหรอ ได้ไม่เชื่อก็ได้ โอ้ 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 ไม่ไอ้เมลอน เฮ้ย นี่ถีบหน้า ชนะแบบโคตรเท่ เอาชนะรักแม่ ไอ้โทเมโต้ เฮ้ย เกมเบียงอาจทำเพื่อฉัน ยืดทน ส้นตีนพิฆาต อือฮือ โคตรโหดเลย ยอมแล้วผมยอมแล้วผมยอมแล้วผมยอมแล้ว ทำไมผมเลยครับผมยอมแล้วผมยอมแล้ว นี่ไง ตบกะโหลกตบกะโหลกเลยตบกะโหลกแล้วเลยดิ แรงมาโคตรเยอะเลยทุกคน ไอ้แบบที่เราหนีกันเถอะ เป็นกลับแล้ว เฮ้ยถีบนี่เลยเป็นไงล่ะ ถีบ ฮิสบัต ช็อตนี่ไง ยังมีสิทธิ์อะไร มาบอกอย่างนี้ เฮ้ย นี่แน่ นี่แน่ นี่ไง นี่แน่ นี่แน่เหรอ แกจะต้องโดนฉัน เวรกรรมแล้ว โอ้โห มันโคตรโหดเลย ได้เวลาแล้ว นี่ไง เป็นไงล่ะ ฮึบ นี่ นี่ไง เอ๊ะ บังอาจมาพูดอย่างนี้ นี่ไง เฮ้ย นี่ไง ออกไป ไม่ อือฮึ เอาเวททำแล้วพี่บอกแล้ว มาได้ไงเรา อือฮืออือฮือ ตายเลย มันแมนกันเหรอ เย้ย นี่ไง เจ็บตัวเว้ย ทำไมไอ้นี่มันไม่เป็นไรเลยเนี่ย ปูม โอ้ไม่หักครึ่งเลย เฮ้ย เอ็งตาย โอ้กูกากะ เอาเฮดบัตเลย <laughs> เฮดบัตไอ้น้อง เฮ้ย เออ อะไรวะเนี่ย พวกเราจับมันเลย โอ้โห ตายเลย อิดพูดได้ไหม เจ็บ นี่ นี่ตาย เงิน เป็นไงล่ะ โคตรเร็ว นี่ คิดถึงลุกไม่ทันเลยเด็ดโอ้โหโคตรเร็วอะ เฮ้ยไอ้คิดว่าตัวใหญ่และเก่งมากเหรอนี่ไง ก็ทำไมบัตรของฉันทำ นี่ เฮ้ย สะเทือนเท้า เป็นไงล่ะ โอ้ยกลับแล้ว คลิป คลิปเป่ง เอ้ยโฆษณามาทุกคน มีรถเกิล
อืม
ยังมีสิทธิ์ นี่ไงเตะหน้าตายเลย เอ็งไม่มีสิทธิ์ เออ ไปไม่ได้ฉันทำอะไรมันไม่เข้าเลยทุกคน เวรกรรม นี่เองตายซะ เวรกรรม เจะติ๊กแม่นี่คิดว่า นี่เตะต่อยเลย ทำไมเราเจ็บอ่ะ ฉันเก่งยังไงล่ะ นี่แน่จึ๊บ มึงทำผิดหลายครั้งแล้วนะ นี่ไง เฮ้ย เฮ้ย มันชักบ้ามาก มันทำร้ายเกอ โอ้โห โคตรโหดเลยทุกคน เอ็งมีปัญหามากเหรอ จะทำเรื่องฉันเว้ย นี่ไง โอ้โห เวรกรรม เฮดบัต โคตรเร็วเลย ไม่เจ็บ ของหน้าหัดตึ้งอะไรเราเหอะ ยึบ อย่ามาเหยียบกับกูนะเว้ย เออเนยสิ เออจะต้อง ถือปืน อึบ อย่าดิเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เข้าใจไหม อยากโดนล้อยิงอย่างเงี้ยนะยิงปิ้ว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 อย่างนี้นะ เฮ้ย เฮ้ยทำไม่เป็นไร เก่งบ้าหรือไง เราเองคิดว่าคนสู้กับปันทั้งแมนเองจะชนะงั้นเหรอ โอ้ เราไปเก็บปืน เก็บบังอาจมากนะ เฮ้ย น่าจะกินก็อำกำคอคันจิ ทำไมฉันดู เอ็ง เออเออ เออเออเออ อืม อี นั่นเกมพลังหมัดก๊อต มาติดไฟเป็นไงล่ะ หมัดก๊อต นี่ไงต่อยหน้าเลย อันนี้มันร้อนจริงๆอ่ะ เย้ย พวกเรา อย่าแตะตัวฉันนะอือฮือ เฮ้ยเพื่อนฉันขอเตือนให้อย่าแตะตัวฉันทำไมฉันอยากจะแตะ อย่านะเพื่อนไม่ ฉันขอเตือนว่าอย่าแตะตัวฉันนะไง ไม่อยากแตะอ่ะมันจะเป็นยังไง แต่คุณไม่ฟังก็ตามแต่ โอเคฉันจะต่อยแก นี่แน่ติดไฟช่วยด้วย ก็บอกแล้วเอาไปป๊อปคอร์นด้วยเอาอร่อยเลย อร่อยอร่อย โทรมาโทษถ้าถามว่าฉันพลังเยอะขนาดไหนเหรอ นี่ไง เยอะขนาดไหนล่ะ ไอ้นี่ บาสัมอะไรบาสัมบุ้มบาสัมบุ้ม นี่ไงถีบแตกเลยไหมล่ะมึง โคตรเท่ทุกคน ไอ้เพื่อนที่เดินไปแตะนายจงอย่าแตะฉัน นาน เฮ้ย ไม่นะเฮ้อ เวะ เฮ้อ